สวัสดีจ้าทุกคน เมนูคลีนวันนี้ห่อหมกอกไก่คลีนคลีนเลยนะจ๊ะ พร้อมแล้วดูวัตถุดิบกันเลย ก็จะมีอกไก่มะกรูด เครื่องแกงพริกชี้ฟ้า ใบโหระพากะหล่ำปลีผักกาดขาวนะจ๊ะ ที่สำคัญมีกระชายด้วยจ้ากระชาย หั่นกระชายกับผิวมะกรูดใส่ลงไปเลยจ้าอ่ะกลัวลืมให้ดูอีกที วัตถุดิบจ้า ใส่พริกไทยดำตามเลยจ้าเสร็จแล้วใส่พริกแกงลงไปเลยจ้า จากนั้นอย่ารอช้าตำเลยจ้ะตำตำตำระหว่างนั้นเราก็มาลวกผักรอเลยจ้ากะหล่ำปลีและผักกาดขาวเผอิญเป็นคนกลัวเนื้อไม่สุกเลยแอบเอาอกไก่มาลวกไว้ก่อน ลวกอกไก่ไม่ต้องให้สุกมากนะเดี๋ยวพอเราไปนึ่งมันก็สุกเองแหละ ขั้นตอนผสมนำพริกแกงลงผสมกับไข่ได้เลยจ้า เสร็จแล้วคนไปเรื่อยๆจนละลายเข้าด้วยกันเลยนะจ๊ะ จากนั้นเราก็นำอกไก่ที่เราลวกเสร็จลงไปคลุกเคล้าได้เลยจ้า จะปรุงด้วยเกลือหรือหญ้าหวานก็ใส่ลงไปได้เลยนะจ๊ะ มาทำฐานรองกันเอาผักลงไปเลยจ้าที่เราลวกไว้ จากนั้นพ่อคุณแม่คุณก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะจ๊ะ เติมลงไปเรื่อยๆแล้วแต่จะพอใจเลยจ้ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจากนั้นนำลงนึ่งได้เลยจ้ะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะจ๊ะ เช็คดูเรื่อยๆตามความสุก ออกมาแล้วน่าทานไหมล่ะจ๊ะ บอกแล้วว่าง่ายๆ เมนูง่ายๆสไตล์คุณทำเองทานเองอร่อยเอง หรืออาจจะเผื่อชาวบ้านด้วยก็ได้นะจ๊ะ ช่วงโควิดช่วงกักตัวรักษาสุขภาพด้วยอาหารคลีนของเรานะจ๊ะ เมนูอกไก่คลีนคลีนอย่าลืมนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจกด love กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เมนูหน้าเจอกัน